ภาพบรรยาย หวัดดีจ้ามื้อนี้อากาศดี แดดออกกำลังสิอั่นเตรียมเฮ็ดเต็นท์ตากแดด เต็นท์นอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ซื้อเต็นท์มา มาชมบรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศดี ใส่ละแมวข่อย พุ่น แมวน้อยข่อยก็แล่นเล่น แมวน้อยก็ก็แล่นเล่นโอ้ย รวย ไปแล้ว นั่งได้ออกอันนอกบ้านนั่ง นั่งอัน ดีใจหลาย แล่นรอบบ้านอยู่ นำบ่ทันเคยออกนอกบ้านโดนปานนี้จักเที่ย มื้อนี้แดดดี ก็เลยพาออกข้างนอก แดดดีพ่อแม่พี่น้องเข้าหน้าร้อนสวีเดนแล้วเด้อจ้ะเด้อ เข้าหน้าร้อนแล้ว เบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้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 
Ja, tal om det.
Det kommer stola munnen.
Mm.
อืม นั่งดีใจ ได้ออกนอกบ้าน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขุดแปลงผักไว้ก็เลยอัน แล้วแล้วก็เลยมานั่ง บ่ได้อัน เอาตอนขุดให้เบิ่ง <laughs> ภาพสิสั่นแหน่เด้อจ้ะเด้อบ่ได้อัน ใส่ไม้ อืมพุ่น กระโดดปึ๊บปึ๊บ แล่น อืม อืม ว่าได ว่าวินเดอร์ คอม ไปแล้ว พูด นั่ง ดีใจ
Mm.
อันนี้ก็เฮ็ดอยู่ รอถ้าจับซอยเข้าเจ้า ไปแล้ว ไปแล้วจะเข้าบ้านแล้วพุ่น อืม ดอกไม้ยังบ่ทันมี กำลังแดด อืมอืมอืม Titta, det är borta nu. รวย Får se, jag går. Hon ute. พานำไปเบิ่ง ว่าสิไปฮอดไสนำบ่เคยออกบ้านจักเที่ย Kom. อืม <laughs> ไปไกลบ่ได้ <laughs> ของเล่นหลาน ของเล่นหลาน อาทิตย์หน้าหลานสิมาเล่น มื้อนี้สิต้มน้ำปลาแดกอยู่ น้ำปลาแดกเบิด ดอกไม้กำลังขึ้นน้อยๆ เตาเอาเตรียมออกมาต้มน้ำปลาแดก โอ้นั่งก็สบายแล้วนอน อยู่หลังบ้าน มาแล้ว หืม นะ ไปเลย พาแมวน้อยออกบ้าน เดี๋ยวสิลองบ่ไปนำเบิ่งมันสิกลับบ่ Får se när hon ute, jag inte går och kolla där hon kommer tillbaka eller inte.
<laughs>
Får se. เบิ่งเด้อไปแล้ว อ่า มันสิไปจอบเบิ่งซื่อๆ
Nej, titta. Nu går hon utanför tomten.
อ่า อ่า får se ว่า
Hon kommer inte nöja sig med att vara här.
ไหน
Det kommer snart vara tråkigt.
อ๋อ สิไปเลาะเบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะ นี่ขุดนานผักไว้แล้ว ขุดนานผักไว้แล้วก็เลย ก็เลยพากันไปนั่ง พูดนั่งออกไปแล้ว ถ้าเบิ่งว่า ถ้าเบิ่งว่าสิกลับบ้านบ่ ถ้าเบิ่งว่านางสิกลับบ้านเองบ่ ย่างมาแล้ว อ่ะมาแล้ว คลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะอ่ะมาอยู่ จ้าสวัสดีจ้า